กลับมาอยู่ด้วยกันต่อใน108 Living นะคะ และตอนนี้นะคะพี่ท็อปก็เปลี่ยนชุดออกกำลังกายมาเป็นชุดที่สวยงามและดูรูปร่างดีแบบนี้แล้วนะคะ
อืมค่ะ
ต้องแอบถามพี่ท็อปนิดนึงเมื่อกี้นะเห็นออกกำลังกายออกเป็นประจำทุกวันแบบนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังบ่อยนักอะค่ะถ้ามีโอกาสจะชอบออกกำลังมากเลยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนางหน้าที่การงาน
อ่า อืม
สามีดูแลลูกดูแลเวลามันน้อยเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังเท่าไร
เวลาด้วย เออ อืม
ก็จะต้องแบบว่าคอยมาดูแลตัวเองทางด้านอื่นเรื่องควบคุมอาหารการกินเพราะจริงๆแล้วพี่นี่ก็เลยหลักสี่พลาซ่ามาแล้ว
ค่ะ อ๋อ <laughs> แต่หุ่นยังดีอยู่นะ
ก็คือกำลังจะเข้าคลองห้าอยู่แล้ว
ค่ะ
คืออายุเยอะแล้วพอเลขมันขึ้นหลักสี่ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะมันจะแบบระบบเผาผลาญเราจะไม่ดีใช่ไหม
อ๋อมันจะหยุดไป
พี่ก็ต้องมาคุมเรื่องการกินอาหารพวกของมันๆของหวานๆอะไรอย่าไปกินเยอะ
อืมก็กินน้อยลง
ใช่เพราะว่าถ้ากินมากๆนี่มันกลายเป็นอะไรมันสะสมแล้วไปเป็นคอเลสเตอรอลไปเป็น
อ๋อ
ไขมันอยู่ตามตรงนู้นตรงนี้
เกิดโรคต่างๆอีกมากมายแต่หุ่นพี่ท็อปเนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี้นะคะอาจจะออกแบบว่าเจ้าเนื้ออวบๆนิดนึง
อื้อฮือท้อ วุ้นจำได้ใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> วุ้นจำได้วุ้นเห็นมานานแล้วแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยพี่ท็อปเนี่ยหุ่นดีเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่หุ่นดีไปเลยตอนนี้ใครเห็นก็ทัก
ก็อาจจะคนเห็นแล้วก็ภาพชัดสุด
เออ
เพราะว่าแต่ก่อนอ้วนพี่ก็อ้วนให้เห็นจะๆมาเป็นสิบๆปีอะ
<laughs>
เข้าวงการมาอะไรมาก็ตอนที่อ้วนพีกๆสูงสุดก็หนัก68กิโลน้องวุ้น
อ๋อ
โอ้โฮ68กิโลนี่แบบ
แต่เราก็สูงใช่ไหม
สูงแต่ว่ามันก็หนาไปหมดเลยอะคนก็จะเห็นแล้วมันขึ้นหน้าขึ้นตัวเลยอ้วนเป็นหนอกๆเป็นปัญหาที่วุ้นไม่เคยสัมผัส
ก็ยังมีเนื้ออยู่อ๋อ อืม ไม่แน่หรอกพี่
วุ้นไม่มีทางเคยมีหนอกหลัง
<laughs> อุ้ย
หนอกสะโพกนะคะเอวหนาขาใหญ่นะเป็นเซลลูไลท์อุ๊ยมันแบบ
เนาะ หลายจุดเลยเหรอคะตอนนั้น
มันประดังประเดคุณน้องคือใส่เสื้ออย่างเงี้ยตรงนี้มันจะปลิ้นๆตรงนั้นนั่งก็ปลิ้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมหลาย
มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ
ไม่มั่นใจเนอะ
แหมมันไม่มั่นใจตอนที่อ้วน68นะเวลาเราจะไปทำพิธีกรไปอะไรพี่เคยมีด้วยนะ
เออ
จะไปทำพิธีกรอะเขาจองคิวไว้แล้วแล้วเขายกเลิก
อืม
เขาเห็นเขาบอกว่าอ้วนแล้วแต่งตัวไม่สวย
อุ๊ยใจร้ายอ่ะ
โอ้ตอนนั้นก็มีแรงบันดาลใจมากเลยพยายามจะลดเองแต่ก็ลดไม่ลงนะ
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีปัญหาคือเวลาอาชีพเราต้องใส่ส้นสูงอะ
อืม
ก็เจ็บเข่าปวดหลังมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่าเออมัน ร่างกายมันไม่ค่อยดีอะหายใจมันก็เหนื่อยง่ายอะไรง่ายต่างๆเงี้ยมันก็รู้สึกเป็นทุกข์
อืม อันนี้ อยากให้พี่ท็อปเนี่ยแนะนำผู้หญิงหลายๆคนนิดนึงที่ตอนนี้เขาอาจจะกำลังอวบอั๋นแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มที่จะลดยังไงให้หุ่นดีแบบพี่ท็อปอะไรแบบนี้มีคำแนะนำอะไรบ้าง
มีสิคะคุณน้องก็อย่างที่บอกว่าลดเรื่องของกินอาหารมันของหวานมาทานผักผลไม้เยอะๆใช่ไหมคะ
อืม
ออกกำลังสม่ำเสมอแต่อย่างที่บอกชีวิตประจำวันเราก็ไม่สามารถจะไปออกกำลังใช่ได้ตลอดพี่ก็ใช้สถาบันลดน้ำหนักจากอิตาลีเป็นตัวช่วย
ควบคุมได้ทุกอย่าง อ๋อพี่ท็อปแต่จริงๆแล้วสถาบันลดน้ำหนักอะไรแบบนี้ก็มีตั้งเยอะทำไมถึงเลือกสถาบันของอิตาลีที่นี่คะ
คือที่เลือกไปเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันมีดาราเพื่อนๆนะคะแล้วก็พวกเซเลบต่างๆเนี่ยไปทำ
หลายคนลองทำ อ่า
พอไปทำเราเห็นเขาได้ผลเราก็เออลองไปทำดู
ค่ะอย่างนี้ขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยุ่งยากไหมคะ
คือไม่ยุ่งยากเลยเต็มที่เลยนะ
ค่ะ
คือเอาเป็นคนแบบว่ารักสบายชอบนอนเนี่ย
อืม
2ชั่วโมงแล้วก็ไม่ต้องไปเหนื่อย
สปานี้ก็ happy มากเลยเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราเลย
โอ้โฮแบบง่าย วุ้นเชื่อไหมพี่ไม่ถึง2เดือนพี่ลดไป15กิโลอะ
โหเยอะมาก
เออพี่ถึงก็ไม่นึกว่าลดลงได้เยอะขนาดนี้เนาะมันมีกำลังใจไม่นึกว่ารู้งี้ลดตั้งแต่อายุ20กว่า
<laughs> โอเค เป็นยังไงบ้างคะกับวันนี้นะคะสำหรับไอดอลที่มาปฏิวัติตัวเองในเรื่องของรูปร่างวันนี้นะคะพี่ท็อปก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะคะ หลายคนก็อย่าเพิ่งท้อแล้วกันนะคะ นอกจากได้รูปร่างที่ดีแล้ว เราก็ยังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่ท็อปเนี่ยไม่ได้มาคุยกับเราอย่างเดียวนะคะ ก็ยังมีของขวัญมาฝากคุณผู้ชมด้วย
แหมมาทั้งทีก็ต้องมีนะคะของมาแจกพี่มี gift voucher นะคะ
ค่ะ
มูลค่า 12,000 บาท
อ่า
ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงคุณผู้ชมนะคะโทรศัพท์เข้ามา10สายแรกเข้ามาโทรเข้ามาปรึกษานะ
อืม
โทรเข้ามาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักว่าทำยังไงพี่ให้เลย
ค่ะ อ่า
งงเลยบอกอุ๊ยเตรียมหยิบโทรศัพท์มาเอาแล้วเบอร์อะไรล่ะคะเบอร์นี้นะคะ026200000
<laughs>
ค่ะ
นี่นะคะยังไงก็วันนี้ขอบคุณพี่ท็อปมากๆเลยที่มาให้คำแนะนำดีๆรวมถึงมีของขวัญมาให้คุณผู้ชมด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะพี่ท็อปสวัสดีค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงปัญหาความอ้วนนะคะน้ำหนักตอนที่อ้วนที่สุดเป็นจุดพีคสูงสุดของชีวิตแล้วก็หนอกสะโพกหนอกหลังต้นแขนต้นขาเนี่ยก็จะเป็นผิวส้มอย่างเงี้ยเป็นเซลลูไลท์อ่ะตอนนี้ดิฉันมีรูปร่างที่เพรียวบางขึ้นค่ะลดจริง firm จริงมาที่ Slim Up Center สิคะ
โปรโมชั่นพิเศษ โทรตอนนี้ 30 สายแรก รับทรีทเมนต์ฟิตหุ่น ราคาเริ่มต้นเพียง 999 บาท โทร 026200000